โอเคก็กลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมกับ PingEng แล้วนะครับก็วันนี้กลับมากับการเล่นเกม Insurgency Sandstorm นะครับผม
Welcome to Insurgency Sandstorm.
อยู่กับ ลุงหนวดของเรานะครับอันนี้ก็มาเล่นInsurgency Sandstorm นะไม่รู้จะเล่นเกมอะไรก็เอาหยิบเกมนี้มาเล่นแล้วกันนะเดี๋ยวเข้าไปในเกมเลยดีกว่า
โอเค
เอ้ยมันมีโหมดใหม่มาด้วยว่ะอะไรนะ Hot Potato What the fuck โหมดอะไรวะเนี่ยน่าจะเป็นแบบเน้นระเบิดหรือเปล่าเดี๋ยวผมลองเข้าไปดูดีกว่าไม่ได้เล่นแบบไม่ได้เข้ามาเล่นนะอุ้ยมีแบบใหม่ด้วยว่ะ Last Light โอ้น่าสนใจจังเลยยังไม่เคยเล่นแต่ว่าเดี๋ยวเล่นโหมดระเบิดก่อนดีกว่ามันน่าจะเป็นโหมดพิเศษนะเดี๋ยวลองดูแล้วกัน
โอเค
เอาแล้วครับผมโอ้โหกลับเข้ามาในเกมแล้วเอาเป็นชุดไหนดี ผมเคยทำชุดชุดนี้แล้วกันโอเคป่ะ เล่นสายอะไรดีผมเล่นเป็น Advisor แล้วกันนี่ผมแต่งปืนไว้ AK47 Alpha โอ้โหไม่ได้เล่นนานอุ้ยน่าคิดถึงกันเลยเกมนี้ ไม่ได้เล่นนานเลยเอ้ยเอาวะมา ขึ้นไปเลยเพื่อน ขึ้นไปเลย เอ้ยอ่ะนี่แน่ นี่ โอ้ โหโอ้โหโอ้โหโอ้โห อุ้ยชุบ โอ้ย sorry โอ้โหผมเกือบยิงเพื่อนตายแล้วไหมล่ะ เดี๋ยว ไหนวะ ไหนวะ อ๋ออยู่ข้างบนแน่เลย ไหนดูสินี่เจอแล้ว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 นี่นะ เอ้ยเอาเรื่องอุ้ยอุ้ยเสียงโดรน เสียง DJI นี่แน่อุ้ยระเบิดอุ้ยสะบัดแม็กทิ้งนี่ มาดิมาดิมาดิอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยทำไมโหมดนี้ระเบิดมันเยอะอย่างวะ อุ้ยโอ้โหตายเลยเหี้ยนัดเดียวเท่านั้น เฮ้ยมาเราเกิดแล้ว โอ้ยจุดมันแบบว่าไม่น่าเข้าเลยวะ อะไรวะเนี่ย ขอดูหน่อยสิ โอ้ยอยู่ข้างบนเพียบเลย ชุบชุบชุบลบเปลี่ยนกระสุนก่อน อะไรวะเนี่ย What the fuck เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ โอ้จุด defense โอ้โหเพื่อนเหลือกี่คนวะเนี่ย เฮ้ยแล้วเรากันจุดไหนได้บ้างเนี่ย ตรงนี้ได้ป่ะชแวบ ชแวบไม่มีว่ะ เพื่อนเขาไปจุดกันหมดเลยอ่ะ อุ้ยอาร์ตี้ว่ะเย็ดเค ตายเรียบเลยมั้งน่ะ เฮ้ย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  ไอ้เชี่ยใครลงมอต้าวะเนี่ย นี่เก็บเรียบ เฮ้ยมันเกิด2จุดนะเนี่ยเฮ้ยโอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไหนวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้ตัวโนเกียนี่หว่า เฮ้ยมันอยู่ไหนอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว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  ใจเย็นๆใจเย็นๆไม่มี ตายหมดยัง โอ้จุดระเบิด ผมไม่มีระเบิดอ่ะ โอ้ ระเบิดยัง ตูม เออ เฮ้ยเรามาแล้ว ไหนวะ เฮ้ยเพื่อนยิ้มหมดแล้ววะ อุ้ยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยระเบิด อ๋อหมายถึงว่าแบบหมวดนี้ผมเข้าใจแล้วคือมันเป็นหมวดที่ถ้าสมมติบอทตายอ่ะตอนที่เรายิงตายอ่ะมันจะทิ้งระเบิดแล้วมันก็จะไอ้นี่ไปด้วย อ๋ออย่างงี้นี่เอง เข้าใจแล้ว Roger that ไหนดูซิ ไม่มี อุ้ยระเบิดโอ้โห ยังไม่จบอีกเหรอ มีอีกไหมเราไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะเพื่อนเราแบบเก็บเรียบอ่ะ เราไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ <laughs> เออ เออ เออไอ้นี่ backup เออ <laughs> เหี้ยโคตรตลกอ่ะเกมเหี้ยอะไรวะเนี่ย อุ้ย โอเคครับผมก็จบไปแล้วกับ เกม Insurgency Sandstorm ก็ ไม่รู้จะเล่นอะไรเนาะ พอดีแบบเพิ่งกลับมาทำด้วยก็ หวังว่าจะชอบกันเนาะ แบบ หายไปนานไง ทิ้งช่องไปนานเลยไงคิดถึงกันละดิเนี่ยกลับมาทำแล้วเดี๋ยวจะกลับมาทำเรื่อยๆเลยฮะ ตอนเนี้ยเริ่มได้เวลาทำแล้ว ก็ฝากคลิปเล็กๆไว้หน่อยแล้วกันเนาะ Insurgency ก็สนุกดีแหละเป็นเกม FPS ที่ผมคิดว่าสมจริง สำหรับผมมากๆเลยก็ยังไงก็ ถ้าเจอก็ทักทายกันได้นะ ก็ ไม่มีอะไรละฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
Här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i